สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูชุดแต่งของ 4 Wheel นะคะ 4x4 คันนี้สีดำนะจะเป็นเกรด ZP เกรดรองท็อปนะคะ ตัวท็อปสุดจะเป็นเกรด M ชุดแต่งภายนอกเขาจะได้เหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ ต้องสังเกตนิดนึงเพราะว่าชุดแต่งของ 4 Wheel ZP แล้วก็เกรด M เขาจะมีคิ้วล้อมาให้ทั้ง 4 ล้อเหมือนกัน คันนี้เป็นรถสีดำแต่ว่ามีคิ้วล้อสีดำอันนี้คิ้วล้อติดมาให้นะคะ มีทั้ง 4 ล้อเลย แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าคิ้วกระบะ liner นะ ตัวนี้จะเป็นชุดที่ติดตั้งมาจากโรงงานสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้นะ คิ้วกระบะ liner ตัวนี้ ในรถรุ่น Highlander ปกติจะไม่มีมาให้นะคะ ฝาท้ายตัวนี้จะมี ZP นะชื่อเขาแปะอยู่ตรงนี้นะ แหลกหลังคานะคะ มีมาให้ ตัวจานรองนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่แถมเราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ล้อแม็กขอบ 18 สีดำนะคะสำหรับ 4 Wheel